ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบ้านอุ่นรัก มีการจัดอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนร่วมของเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และเด็กปกติ ให้ถูกต้องตามหลักสากลและเป็นธรรม โดยเน้นความสะดวก ปลอดภัย และอบอุ่น ด้านแหล่งเรียนรู้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบ้านอุ่นรัก ได้กำหนดแหล่งเรียนรู้ไว้หลายด้าน ทั้งที่เป็นบุคคล สถานที่ แหล่งเรียนรู้ภายใน แหล่งเรียนรู้ภายนอก รูปแบบการจัดกิจกรรม ใช้การจัดกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านการเล่น ทั้งเด็กปกติและเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อให้เด็กได้มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยผ่านกิจกรรมหลัก 6 อย่าง การสร้างความร่วมมือกับชุมชน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบ้านอุ่นรัก ได้สนับสนุนและให้ความร่วมมือกับชุมชน ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น งานประเพณีในท้องถิ่น ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบ้านอุ่นรัก ได้เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เช่น การนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน เข้ามาให้ความรู้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ